ห้าบาทปี สองห้าสี่หก ค่ะ เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หก รับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้นจริงๆค่ะสตังค์ทอนพศนะคะเนี่ยดูแค่พศตรงนี้เองเนี่ยพศเนี่ยค่ะรับตังทอนมาเนี่ยถ้ารับมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยพลิกดูเลยกลับมาดูพศเลยนะคะกลับมาดูด้านพศ แบบนี้ค่ะ เนี่ย เห็นพศสองห้าสี่หกนี่ส่งขายได้เลยป้านาถรับซื้อเหรียญละสามร้อยบาทค่ะ สองห้าสี่หกนะคะรับเหรียญละ สามร้อยบาท นี้มีมาสองเหรียญก็ได้หกร้อยบาทเห็นไหมคะ รวมอันนี้หกร้อยกับหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท นะคะหน้าเหรียญทั้งหมดก็คือ ถ้าหน้าเหรียญก็เอ่อ หน้าเหรียญก็คือสิบสองบาท เห็นไหมคะหน้าเหรียญ หน้าเหรียญรวมทั้งสิ้นเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยสิบสองบาทนะคะก็คือ ห้าบาทห้าบาทก็เป็นสิบหนึ่งบาทหนึ่งบาทก็เป็นสองบาทหน้าเหรียญเพียงสิบสองบาทเห็นไหมคะหน้าเหรียญสิบสองบาทส่งมาขายได้ หกร้อยหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะทุกคน ท่านไม่ดูท่านท่านเสียโอกาสนะรับสตังค์ทอนมาตังทอนหมุนเวียนใช้จ่ายปกติใน เหรียญในรัชกาลที่เก้านะคะ ถ้าเจอเหรียญรัชกาลที่เก้านะคะถ้าถ้าท่านยังดูมองไม่ค่อยเห็นไม่ชัดท่านก็เก็บไว้ก่อนท่านก็เลือกเอาที่ที่เหรียญใหม่ๆอ่ะเนาะเหรียญปัจจุบันอ่ะที่ออกใหม่อ่ะใช้ไปก่อน แล้วก็เหรียญรัชกาลที่เก้าแล้วก็เก็บเอามาไว้ส่องดูทีหลังก็ได้หรือไม่ก็หยอดกระปุกรวมรวมรวมไว้แล้วก็ ว่างๆก็มาแคะกระปุกออกมานั่งคัดดูนะคะทุกคนค่ะอันนี้ป้านาแนะนำนะคะป้านาอยากให้ให้ได้เงินนะคะได้ได้มีเพิ่มจากที่เราจะใช้ไปปกติเนาะใช้ใช้ไปห้าบาทอย่างเงี้ยเสียดายเมื่อก่อนนะคะคนจ่ายค่ามอไซค์เยอะมากเลยนะคะเหรียญนี้เมื่อก่อนเลยนะคะสมัยก่อนสมัยช่วงระยะหนึ่งวินมอไซค์ค่ะมาขายให้ป้านาถนะคะเหรียญเนี้ยแต่สมัยสมัยโน้นซื้อแพงด้วยนะจากเมื่อก่อนแรกๆเลยเนี่ยร้อยสองร้อยแล้วก็มาสามสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยก็เคยซื้อค่ะเหรียญนี้นะคะเคยเคยราคาสูงถึงหกร้อยบาท ที่รับซื้อนะคะก็ขายเกือบพันค่ะ แต่ปัจจุบันราคาเหลืออยู่ที่สามร้อยบาทค่ะป้านาถรับซื้อนะคะห้าบาทปีสองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละ สามร้อยบาท หนึ่งบาทปีสองห้าสองเก้าช่อฟ้ายาวรับซื้อห้าร้อยบาทช่อฟ้าสั้นรับซื้อที่ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทั้งหมดนี้สี่เหรียญก็ได้หนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาทไอ้ห้าสิบบาทหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท